ก็สวัสดีครับ ผมแอดมินก๊อฟจากเว็บน้องไอทีนะครับ ก็เจอกันกับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ สอนวิธีการตั้งค่า File Explorer นะครับ โปรแกรม File Explorer ใน Windows 10 นะครับ โดยปกตินะครับ ใน Windows 10 หาก จะมีการ แสดงไฟล์ ที่เราเข้าใช้งานบ่อยๆใน Explorer นะครับมาตรงนี้นะครับ จะมี Folder list ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยจะเป็น Folder หรือไดรฟ์อื่นๆ ที่เราเข้าใช้งานบ่อยๆนะครับ จะเป็นทำเป็น shortcut ไว้ให้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราสะดวกเพื่อที่จะเข้าได้ เข้าใช้งานได้รวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้แสดงนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์หลายคน ซึ่งไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเปิดไฟล์อะไรบ้าง Folder เก็บไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ เพื่อไม่ต้องการเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้แสดงไฟล์หรือ Folder นะครับ ที่จะแสดงตรงนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าได้ที่นะครับ ข้างบนนะครับจะมีแท็บ View นะครับ แท็บ View ข้างบนนะครับ คลิก เข้าไปที่แท็บ View นะครับ จะมี ribbon ลงแสดงลงมานะครับ แล้วจะเห็นเมนู Option นะครับ ตรงนี้นะครับเมนู Option คลิก เข้าไปที่เมนู Option นะครับ แล้วเราจะเห็น หน้าต่าง Folder Option ขึ้นมานะครับ อยู่ที่แท็บ General นะครับ แล้วข้างล่าง จะเห็นการตั้งค่าในส่วนของ Private นะครับ จะเห็นว่ามีให้เราเลือกนะครับ เนี่ยครับ โชว์ ไฟล์ที่เราเข้าบ่อยๆนะครับ หรือข้างล่างนะครับ โชว์ Folder ที่เราเข้าบ่อยๆ หมายถึงตรงนี้นะครับ โชว์ Folder หรือไฟล์ที่เราเข้าบ่อยๆในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการ เคลียร์ไม่ให้แสดงคลิกตรงนี้ครับ เคลียร์ หายไปแล้วครับ และหากต้องการไม่ให้แสดงในครั้งถัดไปนะครับ ในครั้งต่อไปหรือว่า ครั้งหน้าที่เราจะเรียกใช้โปรแกรมให้มันแสดงขึ้นมานะครับ เอา 2 ช่องนี้ออกนะครับ แล้วกดโอเค เรียบร้อยครับ ครั้งต่อไป ที่เราเปิดใช้โปรแกรมมันจะไม่แสดง ในตรงนี้นะครับ ไม่แสดงให้เรา กวนใจหรือว่า คนอื่นที่มาใช้คอมจะไม่เห็นนะครับ เสร็จแล้วครับ การตั้งค่า Quick Access ใน Windows 10 เพื่อไม่ให้แสดงไฟล์หรือ Folder ที่เราเข้าไปบ่อยใน list ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ ติดตามบทความเกี่ยวกับการใช้งาน Windows 10 ได้ที่เว็บน้องไอทีดอทคอม หรือแฟนเพจใน Facebook นะครับ แฟนเพจเก็บสาระความรู้ ไอที นะครับ เข้าไปกดถูกใจกดติดตามกันได้นะครับ อ้าว อะไรเนี่ย นี่นะครับ เสร็จแล้วก็หรือกดติดตามคลิปถัดไปที่ด้านล่างนะครับ กดที่ Subscribe หรือว่าหากชอบคลิปนี้กดที่ถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้